พี่น้องครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่ขณะนี้ บ่แม่นไข่นกเด้อครับ บ่แม่นไข่เป็ดบ่แม่นไข่ห่าน บ่แม่นไข่กระปอมครับแต่ว่าเป็นไข่ไก่ครับ <laughs> แม่บ้านเพิ่นต้มแล้วเพิ่นก็เอามาปอกครับ เอามาปอก สีเฮ็ดพะโล้ครับพี่น้องสีเฮ็ดพะโล้ ไปวัด มื้ออื่นเช้านะครับ แต่ว่า อาจารย์คมสิเป็นคนไปเองครับเสียรถมอไซค์ไป ไปตั้งแต่เช้าๆพุ่นละพี่น้องครับออกจากบ้านประมาณหกโมงเช้านะครับ เพิ่นสิเฮ็ดพะโล้แต่ว่า ไข่ล้วนๆครับ บ่ได้ใส่ ไก่แล้วก็บ่ได้ใส่ หมู สามชั้นครับ เฮ็ดง่ายๆละ เดี๋ยวเฮ็ดน้ำข้นๆเอานะครับ มันสิถือไปสะดวกแน่ ถือไปง่ายใส่ตะแกรงรถไปง่ายว่าซั่นเถาะ เพิ่นนี่ต้มพะโล้บ่คือผู้ใดที่พี่น้องครับ บ่หันเพิ่นไปเก็บใบขึ้นช่ายแล้วก็ ใบเตยนะครับ แล้วก็สิใส่ส้อมพะนะ เพิ่นสิเอาส้อมมาหยัง เพิ่นสิเอามา ซักไว้ซักเป็นหู้เป็นหู้ซักไข่เป็นหู้ครับ ให้เครื่องพะโล้มันเข้าไปที่ เดี๋ยวจังถ้าเบิ่งครับว่า ต้มแล้วสิเป็นจั่งใดพะโล้ของ แม่ใหญ่เนื้อครับ ประหยัดแก๊สเป็นในตัวพี่น้องครับ ดังถ่านนี่ล่ะไฟ น้ำเริ่มสิเดือดแล้วครับเอาใบเตยลงไปครับ ขึ้นฉ่ายพี่น้อง ส่วนนี้ก็คือน้ำตาล ซีอิ๊วขาวโอ ซีอิ๊วดำครับแล้วก็เกลือแล้วก็ รสดอกรสดีลงไปผสมไป เดี๋ยวก็ไปเทใส่กันครับ เพิ่นเอา ส้อมซักเรียบร้อยแล้วพี่น้องแต่ว่าคือหูหน่อยแต่ เป็นตา เขายากแต่ที่นี่ หูหน่อยหูฟิตพี่น้องเอ้ยครับเพราะว่า ถามว่าสักมันกะสิเฮ็ดให้ น้ำ พะโล้ซึมเข้าไปยากมันสิบ่นัวว่าซั่นเถาะ เอาไข่ลงไปแล้วครับพี่น้องพร้อมกับเครื่องปรุงนะครับเครื่องปรุงคือ รสดีน้ำตาลเกลือแล้วก็ซีอิ๊วดำนะครับพี่น้อง ตอนนี้เพิ่งก็สิเอา อันนี้ลงครับ ผงพะโล้ ลงไป มันจับถือผงพะโล้ว่าเดี๋ยวนี้ อย่าว่า อย่าเด้อ ครับพี่น้องเฮ็ดง่ายๆครับ ทำง่ายๆทำพะโล้นะครับ เป็นอาหารที่อาจารย์คมบ่มัก ปานใดครับพะโล้นี่ขันแนวจั่งซี้เนี่ยบ่มักตัว ไข่นี่ไข่แน่ตั้งแต่ ต้ม จัก สามสิบวินาทีครับพอเป็นยางกอกแล้วก็มา ขวดใส่ถ้วยเอาน้ำปูน้ำปลา เทใส่ จำกินโลดครับปิดไว้พี่น้องพระที่ปิดไว้นะครับ ปิดไว้ เสียงหม้อเริ่มฟดแล้ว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 ล่ะพี่น้องครับ เอาคือดังฟดแห้งคือว่าท่านได้ฟด ครับกสิตุนไว้จังซี่แหละพี่น้องครับตุนไว้ ตุยตุยอยู่นะ ตุนถิ่มไว้จังซี่แหละพี่น้องครับจนหอดมื้อเช้าพุ่นละ อืม เดี๋ยวให้ บักเฟตโต กับบักลาเม มาเฝ้าก็แล้วกันครับ ครับพี่น้องไว้สำนีก่อนครับพรชิมหนักแล้วกันอยู่ดีไม่แห้งสุขทุกคนครับความเจ็บจะแสดงความไข่เยสมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคน มาเด้อพี่น้องมืออื่นผู้ใดสิไปวัดน้ำอาจารย์คมมา ส่วนไปใส่บ่ส่วนไปเนาะส่วนไปวัดสิว่าที่เนาะผู้ลังคน